เมื่อเฮาเอาปอกทำความสะอาดมันแล้วเนี่ย ลุงวัตรจะเอาผ่า เฮาจะผ่ามันหรือว่าโบ๊ะมันเหียหน่อย ก็หื้อมันเพียมันเป๋นชิ้นน้อย จะได้ปันสุก สักสามสี่ชิ้น ก็เมื่อน้ำตาลได้ตี้ ละลายได้ตี้ละ หม้อก็เดือด มันก็สุก เฮาก็จะผ่อละ ก็เพื่อบ่หื้อน้ำมันแห้งล้ำไป สักกำน้ำมันก็จะแห้งไปแหม เฮาก็จะปอกก่อน ก็เมื่อเฮาตักใส่ถ้วย ก็ได้มันเชื่อม โอ้ ฮ้อนๆ แบบเมืองๆ พร้อมกิ๋น ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาทำ ลุงวัตร เกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมมาเชื่อมมันสำปะหลัง แบบบ้านๆ กับการเชื่อมมันสำปะหลัง เพื่อเป๋นของว่างหรือของหวาน จะทำด้วยวิธีใดและทำอย่างใด นี่วัดขอเชิญท่านผู้ชมฮับชม และก็ตวยลุงวัตรไปเชื่อมมันพร้อมๆ กั๋นได้เลยครับ ก็อย่างแรก เมื่อเฮาได้มันสำปะหลังมาแล้ว หรือว่าขุดมันมาแล้ว เฮาก็จะมาปอก มาทำความสะอาด เฮาก็จะตัดเป๋นท่อนเป๋นตอนก่อน เฮาจะปอกเปลือกออก เฮาจะปอกเปลือกออกก่อน ง่ายอยู่ เฮาจะล้าง นี่ปอกเปลือก ตี้ลุงวัตรจะเอามาทำเป๋นเชื่อมเป๋นของหวาน นี่เป๋นพันธุ์อย่างนึ่งคือเปลือกสีชมพู มันสำปะหลังจะมีหลายพันธุ์ แต่พันธุ์นี้เป๋นพันธุ์สีชมพู ลุงวัตรปลูกไว้โดยเฉพาะ ไว้ทำขนม หรือว่าทำขนมมันโดยเฉพาะ นี่คือเปลือกสีชมพู เอกลักษณ์ของมันชนิดนี้จะทำให้เนื้อมันจะนุ่มกว่าสีขาว เฮาปอกเปลือกแล้วเฮาก็จะล้างทำความสะอาด เมื่อเฮาเอาปอกทำความสะอาดมันแล้วเนี่ย ลุงวัตรจะเอาผ่า เฮาจะผ่ามันหรือว่าโบ๊ะมันเหียหน่อย ก็หื้อมันเปื้อมันเป๋นชิ้นน้อยจะได้ปันสุก สักสามสี่ชิ้น ประมาณนี้ ก็ตี้สำคัญเฮาจะเอาไส้ตางก๋างมันออก ก็ตี้เป๋นส่วนของไส้มัน ส่วนแบบนี้จะเอาออก เพราะมันจะมีไส้ข้างใน เฮาจะบ่เอาชิ้นใหญ่เต้าใด ก็เปื้อมันจะกิ๋นได้สะดวกแล้วก็เอาปันสุกตวย ก็ได้นักอยู่ มันสำปะหลังหัวเดียวก็ได้นักอยู่ ส่วนของไส้ก๋างก็จะเอาออก เรียบร้อยเนาะ นี่ก้อมเนี่ย เฮาก็เตรียมไว้ก่อนได้ละ โอ้ ได้มันสำปะหลัง เดี๋ยวเตรียมพร้อมจะเอาลงหม้อละ ขั้นตอนต่อไป เฮาก็จะนำน้ำกะทิขึ้นตั้งไฟ แล้วก็ใส่หัวมันลงไปต้ม เฮาก็จะใส่หัวมันลงไปต้มเลย เฮาจะบ่นึ่ง ถ้าหากว่าเฮานึ่งก็ได้อยู่ แต่วันนี้เฮาจะทำแบบรวบรัดขั้นตอน เฮาบ่ต้องนึ่งละ เฮาจะต้มมันเลย เพราะว่ามันก็บ่ใจ้ว่านานสุกเต้าใด สักกำมันก็จะสุกละ เฮาจะต้มสักกำ ก็ด้วยไฟประมาณปานกลาง เฮาบ่เอาไฟแฮงล้ำไป ก็เพื่อหื้อมันมันสุกทั่วถึง แล้วเฮาจะต้มไว้สักกำก่อนเนาะ หื้อมันมันสุก ก็เฮาจะปิดฝา ตั้งหม้อต้มมันของเฮาหื้อมันสุก ตั้งไฟปานก๋างมันสุกเนาะ เปิดก่อนเนาะ โอ้ ต้มมาเป๋น 10 กว่านาทีเหมือนกั๋นนะ ถ้าจะสุกพอละ เดี๋ยวว่าจะใส่น้ำตาล ขั้นตอนสุดท้ายจะใส่น้ำตาลลงไป ก๋านใส่น้ำตาลเฮาจะใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบใจ๋ แต่ว่าจะใส่หวานหน่อย ประมาณนี้ เพื่อเพิ่มความหวานหื้อมัน สำหรับมัน ต๋ามปกติมันสำปะหลังก็จะหวานอยู่แล้ว มีความหวาน เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไป ก็เพื่อหื้อมันหวานแล้วก็นัว เฮาจะตั้งต่อสักกำ หื้อน้ำตาลละลายเข้าเนื้อมัน เฮาจะตั้งต่อสักกำ กำเดียวคงจะได้ละ ก็เมื่อน้ำตาลได้ตี้ ละลายได้ตี้ละ หม้อก็เดือด มันก็สุก เฮาก็จะผ่อละ ก็เพื่อบ่หื้อน้ำมันแห้งล้ำไป สักกำน้ำมันก็จะแห้งไปแหม ก็จะปอก่อน ปิดไฟ แล้วเฮาจะตักใส่ถ้วย เฮาจะตักใส่ถ้วย เพื่อหื้อมันเย็น ก็เมื่อเฮาตักใส่ถ้วย ก็ได้มันเชื่อม อุ่นๆ ฮ้อนๆ แบบเมืองๆ พร้อมกิ๋น โอ้ มันเชื่อม มันเชื่อม ของหวานแบบเมืองๆ ก็เป๋นวิธีก๋านเชื่อมมันสำปะหลังแบบเมืองๆ เอาไว้กิ๋นเป๋นของหวานหรือของว่างได้ ทำแบบง่ายๆ ก็ใส่น้ำกะทิ ใส่น้ำตาลเนี่ยก็เรียบร้อย ผมว่าก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักจัดหลายตี้ติดต๋ามฮับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็อย่างใดเหียก็ดี ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัดตวย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ